Krungsri เซียน ASEAN มองอาเซียนอย่างเซียน พร้อมพาธุรกิจเติบโตไปด้วยกัน
Krungsri ธนาคารในเครือ เอ็ม ยู เอฟ จี หนึ่งในกลุ่มสถาบันการเงินที่แข็งแกร่งที่สุดระดับโลก มุ่งสู่การเป็นธนาคารชั้นนำแห่งภูมิภาคที่เชื่อมโยงอาเซียนเข้าด้วยกัน
แต่ละประเทศในอาเซียนมีเงื่อนไขและข้อกฎหมายที่แตกต่างกัน หากวางแผนไม่ดี หรือไม่มีที่ปรึกษาที่ดี อาจจะทำให้ขาดความต่อเนื่องในการลงทุน
ทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า Krungsri มีศักยภาพที่แข็งแกร่ง และมีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ที่จะช่วยพานักลงทุนไทยไปเติบโตในอาเซียนด้วย โดยเฉพาะเครือข่ายของ Krungsri และ เอ็ม ยู เอฟ จี ใน เก้า ประเทศจาก สิบ เขตเศรษฐกิจของอาเซียน ที่จะทำให้เราเติบโตไปได้อย่างมั่นใจครับทุกวันนี้เวลาที่เราจะขยายธุรกิจไปในพื้นที่เพื่อนบ้านอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน ต้องศึกษากฎระเบียบ โดยเฉพาะกฎหมายข้อบังคับหลักปฏิบัติ และมองตลาดอย่างลึกซึ้งทีเดียวนะครับ ไปจนถึงพฤติกรรมผู้บริโภค ถ้าเราตีโจทย์ไม่แตกก็อาจจะทำให้ทิศทางในการทำธุรกิจผิดพลาดได้ วันนี้เราก็เลยมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย จะมาเล่าให้ฟังครับว่าธุรกิจของไทยควรจะเตรียมความพร้อมอย่างไร รวมถึงจะต้องศึกษากฎหมายข้อระเบียบใดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้การทำธุรกิจรวมถึงการลงทุนในต่างประเทศ ในพื้นที่อาเซียน มีทั้งความมั่นคง มั่งคั่งและเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งด้วยกันครับ มาที่คำถามแรกก่อนนะครับ ทำไมตลาดอาเซียนถึงสำคัญสำหรับผู้ประกอบการและก็นักลงทุนไทยครับ
ค่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้ตลาดอาเซียนเนี่ยมันเป็นตลาดที่เป็นโอกาสของหลายๆนักลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในสำหรับท่านที่ต้องการที่จะไปลงทุนในอาเซียนนะคะ มันมีความแตกต่างในหลายๆด้านของกฎหมาย บางครั้งเราอาจจะเข้าใจผิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะเหมือนกฎหมายบ้านเรา ถ้าเราไปได้ถูกทิศถูกทางเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดผลดี ทำให้เรารันธุรกิจได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดความไม่รู้ไม่ได้มองให้มันดี มันก็อาจจะมีผลลบหรือผลกระทบกับธุรกิจทำให้เกิดการสะดุดหยุดลงได้ค่ะ
ทีนี้ถ้าผู้ประกอบการไทยนักลงทุนไทยเขาศึกษาแล้วแล้วก็สนใจอยากจะเข้าไปลงทุนไปทำธุรกิจในอาเซียนเขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ก็อยากจะขอแนะนำนะคะ สี่ ขั้นตอนการลงทุนสู่ความสำเร็จนะคะ ซึ่งอันที่หนึ่งก็คือการสร้างความพร้อม อันที่สองก็คือการสร้างธุรกิจ อันที่สามก็คือการสร้างความมั่นคง อันที่สี่ก็คือการสร้างความมั่นคงค่ะ
เริ่มต้นที่ขั้นแรกก่อนครับก็คือเรื่องการสร้างความพร้อมต้องทำยังไงครับ
การสร้างความพร้อมนะคะ อันนี้ก็จะขออธิบายเปรียบเทียบเลยเหมือนเวลาต่างชาติมาลงทุนในไทยเนี่ย อันนี้เราเป็นคนต่างชาติในประเทศอาเซียนละ สิ่งแรกที่จะต้องทำเนี่ยก็คือการทำ feasibility หรือการศึกษาความเป็นไปได้ในทางธุรกิจนะคะ ซึ่งหัวข้อที่สำคัญเนี่ยในการที่จะมองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง การส่งเสริมการลงทุนนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปทำในประเทศที่เรากำลังจะเข้าไปลงทุนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่รัฐบาลของเขาหรือประเทศนั้นๆน่ะให้การสนับสนุนหรือเปล่า อย่างถ้าเป็นของประเทศเวียดนามนะตอนนี้การศึกษาพลังงานทดแทนเทคโนโลยีต่างๆ หรือโลจิสติกและ warehouse นะคะอย่างของลาวเนี่ยมันก็จะเป็นภาคบริการภาคการท่องเที่ยวแล้วก็พลังงานหมุนเวียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่เราเนี่ยกำลังจะไปเนี่ยอุ๊ยมันตกอยู่ใน criteria ที่รัฐบาลเขาให้การสนับสนุนเนี่ยอันเนี้ยก็ไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดดูแล้วไม่ได้อยู่ใน list ในการให้การสนับสนุน เราต้องมาดูขั้นตอนต่อไปล่ะ เรื่องนี้เราถูกห้ามที่จะทำหรือเปล่า ขอยกตัวอย่างคร่าวๆให้เหมือนในประเทศไทยเนี่ย ถ้าต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในการทำธุรกิจเรื่องการขายส่งขายปลีกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะให้เข้ามาใช่ไหมคะ เหมือนกันเวลาเราไปต่างประเทศ เราก็ต้องไปดูว่าเรื่องอะไรที่เขาไม่อยากให้คนต่างชาติไปทำ ถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยอาจจะมีข้อลำบากหรือมี criteria หรือมี condition ที่เซตเอาไว้สูงมากๆนะคะในการที่จะเข้าไป อันนี้เราก็อาจจะต้องคิดดีๆละ หรือบางธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจที่เขาบอกว่าอันเนี้ยห้ามทำเด็ดขาดเลย เพราะว่าจะสงวนให้กับคนในชาติของเขาเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการที่จะดูความพร้อมของเราว่าเราจะ go หรือเราจะ no go นะคะ
จากเรื่องความพร้อมพอพร้อมแล้วก็ไปทำธุรกิจ ขั้นตอนการทำธุรกิจนี้มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
การสร้างธุรกิจตรงนี้มันก็คือมันเริ่มละที่เราจะต้องมาจัดตั้งนิติบุคคลนะคะ ซึ่งกรณีนี้เราก็จะต้องมาดูละนิติบุคคลประเภทไหนการจัดตั้งบริษัทแบบไหนที่มันเหมาะสมกับแผนธุรกิจของเรา แล้วมันจะทำให้ธุรกิจเกิดความคล่องตัวนะคะ เพราะว่าในการจัดตั้งบริษัทหรือจัดตั้งนิติบุคคลของแต่ละประเทศเนี่ยมันอาจจะมี criteria ต่างๆที่ต่างกันไป เช่น ทุนจดทะเบียนขั้นต่ำนะคะ หรือว่าเรื่องจำนวนผู้ถือหุ้นหรือจำนวนกรรมการก็ต้องศึกษาให้ดี มันมี license หรือมีการที่จะต้องไปขออนุญาต หรือมีการที่จะต้องจัดตั้งจดทะเบียน หรือว่าแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบหรือเปล่า เพราะว่าบางธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจที่ถูกควบคุมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำไปโดยที่ยังไม่ได้ขออนุญาตให้เรียบร้อย หรือยังไม่ได้ใบประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยถูกสืบ investigate ในภายหลังเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้นะคะว่าเราอาจจะต้องหยุดการทำธุรกิจนั้นชั่วคราว หรือบางทีอาจจะถูกหยุดยาวไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูให้ดีค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามที่น่าสนใจคือ มีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือมีอะไรไหมที่จะช่วยทำให้ธุรกิจนอกจากทำต่อไปได้แล้ว ยังอยู่ได้อย่างมั่นคงด้วย
เครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญเนี่ยก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประเภทนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กฎหมายแรงงาน กฎหมายภาษีอากรนะคะ หรือว่าบางครั้งธุรกิจของเราเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับพวกโรงงานอุตสาหกรรม พวกนี้กฎหมายสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้เราก็ต้องไปดู พอเรารู้แล้วว่ากฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราบ้าง เราก็ต้องกลับมาดูอีกว่าอ่ะเขากำหนดมี criteria มี compliance อะไรที่เราจะต้องปฏิบัติตาม อย่างเช่น บางทีเราอาจจะต้องมีการส่ง report ทุกเดือนหรือทุกปี หรือว่ามีอะไรที่เราจะต้องไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเป็นครั้งเป็นคราวไป บางครั้งเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามกติกาที่เขากำหนดไว้ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แต่ไอ้ความไม่ตั้งใจของเราเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยง เช่นชื่อเสียงของบริษัทเรา แล้วก็บทลงโทษที่มันอาจจะตามมาได้เนี่ยมันอาจจะมีถึงขั้นเบา แล้วจนไปถึงขั้นที่รุนแรงที่สุดนะคะ โดยขั้นที่รุนแรงที่สุดเนี่ยมันอาจจะมีการปรับหนักมากๆหลายล้านนะคะ หรือสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องหยุดกิจการไปเลยค่ะ
ไปทำธุรกิจขยายตลาดได้มีกำไร แต่ขั้นตอนเรื่องการสร้างความมั่งคั่งหรือเอาเงินกลับมา จะขยายธุรกิจในประเทศต่อ หรือว่าไปลุยในชาติอื่นต่อ มีอะไรที่เราจะต้องรู้เรื่องนี้
ในการที่จะนำเงินลงทุนของเราหรือผลตอบแทนใดๆกลับมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้อง concern นะคะ มันก็จะเป็นกฎหมายที่เราจะเรียกว่า foreign exchange control นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกฎหมายที่ทุกประเทศเนี่ยจะต้องมีเวลาที่จะส่งเงินเข้าหรือจะนำเงินออกนะคะ บางประเทศเนี่ยอาจจะเข้มข้นมาก บางประเทศเนี่ยอาจจะค่อนข้างผ่อนคลาย ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยในเรื่อง foreign exchange control เนี่ยถือว่าค่อนข้างผ่อนคลาย relax แต่ถ้าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อนิดนึงว่าเอาเงินเข้าง่ายนะ แต่เวลาจะเอาออกมาเนี่ยอาจจะต้องดำเนินการขออนุญาตจากธนาคารกลางของเขาก่อน
มีอะไรที่คุณตรีนุชอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการและคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่สำหรับการจะไปทำธุรกิจในอาเซียน
การที่ไปทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยมันก็เหมือนการที่เราก้าวออกไปนอกบ้านของเรา เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีกฎกติกาบางอย่างเนี่ยที่เราไม่รู้หรือแนวทางปฏิบัติที่มันไม่เหมือนกับบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยการที่จะไปเนี่ยเราต้องมีที่ปรึกษาที่ดี นักลงทุนบางคนเนี่ยชอบมองว่าไอ้ cost การจ้างที่ปรึกษาพวกนี้เป็น cost ที่ไม่จำเป็น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ cost ที่เราจะไปลงทุนเกี่ยวกับการ set up บริษัทต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายอมที่จะให้ที่ปรึกษาที่ดีหรือที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญมาแนะนำเราเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้ามันไปถูกต้องมันจะทำให้การดำเนินธุรกิจของเราเนี่ย continue ที่แบบไม่มีสะดุด
ที่สำคัญที่สุดครับ การมีที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ดี ถือว่าจะช่วยทุ่นแรงรวมถึงสร้างมูลค่าเพิ่ม และทำให้ก้าวแรกในการลุยสู่อาเซียนมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ หากคุณต้องการขยายตลาดเพื่อสร้างการเติบโต หรือเห็นโอกาสที่สดใสของตลาดอาเซียน และพร้อมจะเริ่มต้นธุรกิจจำเป็นจะต้องมี partner ที่มีความรู้รอบด้าน ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์สูง เพื่อที่จะจับมือและเติบโตไปด้วยกันครับ Krungsri อาเซียนลิงก์พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทย ที่ต้องการขยายธุรกิจสู่อาเซียน ด้วยความโดดเด่นในการประสานพลังเครือข่ายของ เอ็ม ยู เอฟ จี เพื่อตอบสนองกับทุกความต้องการในการทำธุรกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมต่อยอดธุรกิจสู่ความยั่งยืน และสนับสนุนสตาร์ทอัพในเวทีนานาชาติ เพราะ Krungsri มีความพร้อมเต็มไปด้วยแหล่งข้อมูล ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญและพันธมิตรในแต่ละประเทศ ที่มีความรู้ด้านกฎหมายของทุกประเทศที่เข้าไปลงทุน ยิ่งไปกว่านั้น Krungsri มีทีมผู้เชี่ยวชาญ Krungsri อาเซียนลิงก์พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาช่วยดูแลคุณ ตั้งแต่การเริ่มต้นธุรกิจ การส่งออก การหาความร่วมมือ และการหาโอกาสใหม่ๆในตลาด ด้วยเครือข่ายของ Krungsri และ เอ็ม ยู เอฟ จี ที่ครอบคลุมทั้งภูมิภาค เริ่มต้นไปอาเซียนกับ Krungsri ได้แล้ววันนี้นะครับ ผู้สนใจสามารถขอรับคำปรึกษาโดยเข้าไปกรอกรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้นหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ ก้าวสู่อาเซียนกับ Krungsri ด้วยเครือข่ายธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุด Go ASEAN with Krungsri